ผักแว่นแก้วนะคะ จะเป็นผักที่มีลักษณะคล้ายกับบัวบกนะคะ ลำต้นของเขาเนี่ยจะ ไหล กลมยาวไปเป็นทางเลย ทอดเลื่อยไปตามพื้นนะคะ จะแตกรากแล้วก็ แตกใบเนี่ยตามคอเขาก็มีอายุยืนเหมือนกันนะคะ ความสูงของเขาก็ประมาณห้าถึงสิบห้าเซนติเมตรนะคะ สรรพคุณของผักแว่นแก้ว เรามาดูกันเลยค่ะ ก็คือเขาสามารถเป็นยาแก้พิษไข้ได้นะคะ คือสามารถกินทั้งต้น หรือว่าจะนำใบมาต้มดื่มเป็นยาแก้อาการช้ำในได้นะคะ เหมือนกับบัวบกเลย หรือจะใช้ต้นนะคะ แก้อาการตาแดง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้ยังไงนะคะ สีก็คือช่วยแก้อาการท้องเสีย กินได้ทั้งต้นเลยค่ะ ช่วยแก้อาการอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ก็คือทั้งต้นเหมือนกัน แล้วก็ช่วยในการขับปัสสาวะนะคะ ใช่เป็นยาแก้บวมได้ด้วย อันนี้ก็คือกินทั้งต้นหมดเลย เมื่อกี้คือสรรพคุณใช่ไหมคะ ต่อไปคือประโยชน์ ประโยชน์ก็ จะนิยมใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เอามาใส่ในตู้ปลาอ่างปลา หรือว่าปลูกเป็นไม้กระถางเพื่อให้ความสวยงามนะคะ แถมยังดูแลรักษาง่ายด้วย เขาจะชอบดินชื้นๆนะคะ ใบ หรือผักแว่นแก้วเนี่ยค่ะ สามารถนำมารับประทานได้นะคะ ได้เป็นทั้งผัก เป็นผักจิ้ม เครื่องล้น ใช้เป็นเครื่องเคียง หรือจะนำไปแกงไปคั่ว ใช้รับประทานกับลาบแบบสดๆก็ได้ค่ะ หรือจะนำใบเนี่ยค่ะ ไปคั้นทำเป็นน้ำดื่มเหมือนกับบัวบกเลย คู่แฝดบัวบกเลยก็ว่าได้นะคะ ลองไปหากินกันดูค่ะ ถ้าอยากได้ต้นพันธุ์ก็ติดต่อมาได้เลยจ้า ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ